สวัสดีครับพี่รุ่นอิสานบ้านดงน้อยครับเช้านี้มื้อนี้พยรุ่นนี่พาพี่พาน้องมาเบิ่งสาที่พยรุ่นเหมาไว้ สานี่อยู่ 3,850 ครับ 3,800 ที่ว่าไปซื้อถือว่าช่วงนี้ที่ซื้อแพงที่สุดก็คือสานี่ครับ 3,800 เพิ่นบ่ได้สามาอยู่2 ปี 3 ปีครับ ตามข่าวตามที่ สายรายงานว่าปลาสานี่เพิ่นปีแต่เพิ่นสาปี61เบ้าปุ้ย
อ่ะสวัสดีครับผมบาปุ้ยครับอิสานบ้านดงน้อยครับ
เพิ่นคือเจ้าสูบได้3องค์มีแต่ปลาคอตัวละโล2โล3โล2โล
สูบ
ใส่ไหลได้3องค์
ปลาได้สามองค์
แม่นปลาไหลนี่มีแต่รุ่นซ้ำแขนสานี่เบ้าปุ้ยนี่
กระตัวที่ว่าเขาทางแม่มันสินติบัน
จังหวะ สานี่ยาวนี่ขึ้นขาด100 เมตรก็ขาดหน่อยสานี่ นี่ครับ เดี๋ยวไปรุ่นผ้าปีผ้าน้องมาเบิ่ง
อ่ะมื้อนี้เด้อพี่น้อง
ก็เลยว่า
<coughs> พร้อมวัยรุ่นครับมื้อนี้
บ้าภาพผีพาน้องมาเบิ่งนะมันท่านนี่พ่อสาก็เลยว่า น้ำมันยังไหลอยู่ท่านสาของยาวนำ เพราะว่าคู่แท้ทางหาคู่สานี่บ่ปุ๋ยแถวนี้
มันต่ำเนาะ
มันต่ำอยู่ ก็เลยว่าเห็น ให้น้ำบกลงจักหน่อยก่อนจังสิพา มาสาพาพี่พาน้องเบิ่งสาว่า นี่ตามเบิ่งลักษณะแล้วมันก็เป็น ตาปลาไหลอยู่
หญ้าไส้ครับพี่น้องทางคางนี่
แม่น
ปวดเอวเป็นตามๆกันระบาดเนี่ย
งานนี้ ทีมงานว่าโอ้ย หาสาสีบ่หกบ่หกนี่เด้อบัดนะ หอดยามนั้นก็ยัง โอ้โหที่มันเก็บอยู่วัง2 มื้อ 3 มื้อบ่
ปุ่นแล้วนอนเฝ้ากันพุ่นแล้วแซวซ่าพุ่นแล้วครับพี่น้อง
เบิ่งแต่ละสา เอาจังไปเบิ่งเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีก
ประมาณอย่างน้อยคือวัยรุ่น
3-4 หน่วย เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกไปเบิ่งว่าสาใดเป็นแต่ สากอนหมู่ ยัง เห็นพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับ ไป
เสียงใจหลายสาหน่วยนั่นบ่วัยรุ่นนี่
ฮะ
พอพี่น้องว่าโอ้เอาหน่วยนี้เราวัยรุ่นหน่วยนี้ละก่อนเลยก่อนเลยก็สิเมียนเลยแม่นบ่
แมน
อ่ะจัดไปครับพี่น้องคำขอของแฟนคลับสุขุมสุคนครับพี่น้องอ่ะ
ขอตามความครูนี่ว่าติ
ครับเบิ่งซอยๆกันเด้อครับมื้อนี้เพราะว่าแนวการในน้ำเนาะพี่รุ่นเนาะ
แมนขอแนะนำ
มันก็สิ หม่องได้หม่องบ่คือกันล่ะ
อันนี้ว่าสิภาษาหาวันเลยอาทิตย์
เออนี่ละมาหม่อง
ว่า เคยได้
ซาๆนี่ล่ะเป็นตาให้เป็นตานั่นกัน
เอาหน้าสนุก
นั่นเขาเอารถพี่เอามาใส่เอารถบุ้ยเพิ่นสิให้เฮาอยู่ดอกดีเนาะ อ่ะลองเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้
แม่น อันนี้สาที่พาไปเบิ่งนี่คือสาซื้อแล้วเด้อพี่น้อง ซื้อแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่ง
ครับนี่หน่วยที่สองเด้อครับพี่น้องบ้านเนี่ย พาพี่พาน้องครับมารีวิวเบิ่งสาก่อนพี่น้องนี่หน่วยที่สองบ่วัยรุ่น
แม่นแม่นหน่วยที่สอง
อ๋อคือมีแต่วัยรุ่นหน่วยนี้ครับ
ก็เห็นปลาบ่อนอยู่ ก็แน่อยู่ แต่ว่าสาเปลี่ยน
จักปีแล้วก็เนี่ย
สาหน่วยนี้บ่ได้สามา นี่มัน4-5 ปีที่เราว่าอยู่ ใหญ่ว่าสานี่ซื้อวัยรุ่นซื้อ1,500ครับสานี่ ตามข่าวสายรายงานว่าปลาไหล โอ้มีกบ นั่นๆ เห็นบ่กบอยู่ใต้งาไม้นี่ กบ
ตัวนี้เติบอยู่นะ
ตัวนี้เติบอยู่
ไม่เห็นกบตัวนี้บ่อยากได้
ว้า
ที่
<laughs> แต่ว่ามั่งมื้อนั้นเห็นปลาบ่อนบุยไวบุยไวเด้
อยู่เนี่ย
นั่นพุ่นเห็นบ่พุ่นบ้านเด็กน้อยต้นน้ำก็บ่ปาน
เนี่ยครับหน่วยที่สอง
หน่วยที่สอง
ยังมีอีกหน่วยที่สามนะพี่น้องเราจะพาพี่พาน้องครับไปเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง
แม่น ไปเบิ่งหน่วยที่สาม มักหน่วยใดสาวหน่วยใดก่อนก็บอกเด้อพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์เข้ามา
อันนี้ หน่วยนี้ก็ยาวเลยเนาะหน่วยนี้
น้ำยาวเนี่ยเติมน้ำอยู่ประมาณเพียงพอผมบ่ปลาบ่ คือว่าสิ พ่อเรียกอยู่
อ่ะตาแปดวันนี้ก็บ่มีก็
โคตรว่า
พูดพอแล้วว่าพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งอีกหน่วยที่สามนะพี่น้องเอ้ย เป็นไงวัยรุ่น
นี่มันเป็นบริเวณหนองเป็นบริเวณหนองมันสิฝากจากกกแจมานี่ล่ะมันก็สิลงไปออกซ้ายมือไปทางพุ่น นี่นะน้ำมันยังแน่อยู่ พอปุ๋ยลงไปซ่อมมึงนะสานี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสา
บ่หัน สาทีเดียวเลย
สานี่ซื้อไว้อยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสาดอกสานี่ซื้อไว้อยู่1,800น้ำเลิกบ่
โอ้เลิกก็ได้วัยรุ่น
เนี่ยยางไปเบิ่ง
เพิ่มสิลงสาบ่ได้นี่
ห่วยบ่สาพุ่นสาอยู่ฝากพี่
ขึ้นบ่
แม่นพุ่นเป็นพุ่นสาอยู่พุ่น บ่ได้ตกสาดอก ตกสาไปเบิ่งนะแม่
โอ้ น้ำมันล้วนนี่
ยางไปเบิ่งน้ำเลิกว่าไปเบิ่ง
สาโน่นนี่แม่นบ่วัยรุ่นนี่ แม่นสาบ่นี่
อ๋อว่ามันสายขนาดนี้ป้าถึงเชื่อ
เอาไปเบิ่งครับพี่น้องมานี่โอ้ยเลิก น้ำก็ยังหลายครับนี่
น้ำไหลบ่
หลายเพียงหัวเข่าพี่แล้ว เพียมีแต่น้ำบ่อยต่อยเลย พูดครับวัยรุ่นสื่อสาวนู่นนั่นไว้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับ ปาด แต่มีปลาไหลหลายใส่
ยางไปคู่กลางนั่นเด้
ใส่
อยางออกไปลงไปน้อยไปใต้
ปลาไหลมันจะหลายแท้
มันเป็นคู่กลางสายมาครับ
ใส่หน่วยใดนี่
เอาละ หน่วยข้างซ้าย
นี่บ่
แม่น
แม่มน้ำแม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวถ่ายยันเข้าเดียว
หน่วยนี่บ่ที่เฮามาแทงปีกายเห็นไหม
แม่นเดียวมาแทกปลาไหลนั่นแหละ
โอ้ปลาไหลอัศจรรย์แล้วล่ะพี่น้องนี่ เฮ้ยนี่แม่นสาบ่นี่
แม่น มันมีน้ำอยู่บ่
มี อยู่หัวเข่าพุ่น
เนี่ยแล้วหน่วยที่ว่า ประมาณปี5 54 55ก็ขุดสาเนี่ย ประมาณ 7-8 ปี
ปาดพี่น้องลุ้นกันเด้อครับนี่
ฮัลโหลก็ต้องมาบ้านกลับนี่ละ
ถ้าว่าบ่พลาดแท้ครับปลาไหลเนี่ยอัศจรรย์เลยล่ะว่านี่พี่น้องเอ้ย
ก็ต้องออกก็ต้องออก
โอ้ยพี่น้อง มันเป็นหนองเก่าบ่นี่แหม หนองเก่าครับ ต้น ผือครับพี่น้อง
ประมาณ8 ปีป้าปุ้ย8 ถึง 9 ปี
สารไว้เนี่ย
แม่น
บ่ในสาเทีย
บ่มาทันสางเทีย
ปลาตัวมันตะเลิกแกไปรุ่น
นี่มึง มาพี่มึง
ไปเลยบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
เป็นสาน้ำ ยังมีน้ำยืนบ่เอาแล้วนี่
มี อยู่
ขึ้นมาพี่ลงมาพี่เบิ่ง
เฮ้ยนี่เพิ่นหายบ่นี่
นี่หน่วยนี่ นี่มันเอาผ้าพี่พน้องเบิ่งที่ว่ามันเป็นต้นอิหยังของเพิ่นผักกูด แม่นหมดเลยที่บริเวณนี้มันเป็นบริเวณสาเด่น
อ๋อ
สานี่เพิ่น500
500
แม่นเพิ่นว่าปลา
คุณอยู่ทางฝุ่นมัน
คอปลาดุกสิบ่ ปลาคอปลาดุกสิบ่อาจสิบ่มีดอกแต่ว่าปลาไหลเราบอกว่า มันอาจสิได้อยู่ที่วังทงปุ๋ยมัดปากพุ่นล่ะแต่ปลาไหล นี่
ตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยมาวัยรุ่นนี่
สา แม่นซื้อขายเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่
นะครับ
แต่ว่าสานั้นเป็นสาปลาที่ เพิ่นว่าตัก
เอา มันเป็นคู่ไปหั่นบ่วัยรุ่น
แม่นไม่เป็นคู่นี่เป็นผักอีตูกอยู่นั่นล้อมล้อมล้อมไปอยู่นั่นที่ไปหาลักท่องขาวนี่ส่วนนี้เป็นสาคือกัน ส่วนนั้นก็เป็น สาเป็นที่สาแปลนแล้ว ปีไก่ปีก่อนนี่เขาเจ้ามาจมอยู่สานั่นล่ะ จมหญ้าอยู่สองดอน ได้แต่ปลาไหลเนี่ย คู่ทั้งสีใหญ่หนึ่ง
เตรียมหมอกอก
เต็มหมอกคอก
ปาด
กันมันถั่วเฉลี่ยได้ว่ามันนั่นเพิ่นว่า
นี่เพิ่น
บ่ว่าต่ำกว่านั้น ได้ห้ามเหยียบ20 โลพุ่นน่ะ
คุณครับพี่น้องมีอยู่ 2หน่วยเด้อนี่
เพิ่นนั่น แต่ว่าหน่วยนั้นมันพันเด็ดล่ะพี่น้องหน่วยนั้น1,800หน่วยนี้500
นี่ครับนี่
อ๋อจังได๋ก็ยังติดตามว่าสิไปสาแสได้เนี่ยก็น่าสิเป็นอยู่กับคอมเมนต์ล่ะครับคอมเมนต์มักสาใด
สิไปสานันทันที
สิมัก 1,500ก่อนหรือว่าสิมัก4,000หรือสิมัก1,800อันนี้500อันนี้500นี่ ดงหญ้าชัดๆเลยนี่แต่ว่าเพิ่นว่าดงปลาไหลก็เลยซื้อลองเบิ่ง ว่าสิได้ส่ำใด อันนี้คือจองไว้แล้วครับซื้อแล้วเรียบร้อยแล้ว พร้อมเหลือแต่น้ำบกน้ำไหลบ่ไปเงินนี่
หลายเติบอยู่ได้วัยรุ่นเพราะมันไปเรื่อยๆแหม
โอ้ยปวดเบาเอ้ย
โอ้
นี่นอนอยู่นี่
พุ่นเห็นแหน่ดอกมีกี่ไรก็เห็นปลาเข็งบ่นี่ดอกวัยรุ่น
โอ้ยปลาคอใหญ่บ่อนหันอยู่พูนว่ามันเด็กน้อยต้นน้ำยังวะ
เด็กน้อยผู้เก่าเห็นบ่
ปวดโพโล มาเด็กน้อยผู้เก่า
อันตุงขาวๆผู้ใดไปปักไว้นั่น
โอ้ไอ้เจ้าของนาเพิ่นมาหมายไว้
เตี้ย
เพราะว่าย่านนั่นเขาเจ้ามา ใส่ปลาไหลใส่หยังซี่นะ
อ๋อ
แต่ว่าเฮาจองไว้แล้วคือห้ามกันไว้จังซี่นะ
อ๋อ
ไปเบิ่งทางพุ่นทีนึง ป่าบ่อยู่ห่มม่วงมึง
โอ้
ป่าบ่อยู่ห่มม่วงด้วยเลี้ยงพุ่นดูป่าดูป่า
ไปเบิ่งกันนะวัยรุ่น
มานั่งเบิ่งปลาหมื้อนี้โอ้ยว่ามันโอ้ยผู้อยู่ผู้เดียวเนี่ยตกใจพุ่นเลย
ห่วย
นี่บริเวณสาเป็นนี่
พี่น้อง ออกไปนี่ติ
แม่นไปย่างไปทางพุ่นเลย ก็มันน้ำบกเลี้ยวนี่มันสิมาสายอยู่ดิ ไปเฮากลับต่อเฮาไปหากินข้าวกินน้ำ
โอ้ เวิ้งน้ำมาไกลโพดพี่น้องเอ้ย
ตอนเบิ่งบริเวณที่ลงไปนี่น้ำเลิกอยู่บ่น้ำไหลเกิดอยู่บ่
แม่น น้ำไหลเติบ ก็สิบ่แม่นสิเดือนห้าพู้นบ่วัยรุ่นรึจั่งใด
จังว่ากัน
เพื่อแม่นบ่เด้อพี่น้องน้ำนี่
ขึ้นไปทางบน
เพี้ย
กันเว้าตามสายรายงานมานี่เป็นดงปลาไหลเป็นหนองปลาไหลโดยเฉพาะคักๆเลย
มันก็สิสุดอยู่นี่ตั่วนี่เพราะมันเป็นป่าผือป่าหยังแหมวัยรุ่น
หนองงามนี่ แม่น ไปหากินข้าวกินน้ำ
ไปอะไรครับ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อสิไปหน่วยใดก่อน
มัก สิมัก1,500หรือมักอัน3,800หรือสิมักอัน1,800 1,800นี่มันดีอีกโดนอยู่ดอกเพราะว่ามันสิบก
โดนโดนโดน
ไปพี่น้องหากินข้าวกินน้ำกัน
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ มื้อนี้ สิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นจ้ะปลาคอ
ปลา
กับหนึ่งปลาคอใหญ่จ้ะ
นี่เด้อ
ประตูเอียบไปละ
เก็บปลาไว้แล้วเด้อพี่น้อง จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้สิมีเมนูข้าวปุ้นแกงน้ำยาข้าวปุ้นกับ หนึ่งปลาเด้อพี่น้องนี่ หนึ่งปลาอันนี้ เอาตะไคร้มาห้องซึ่งให้มันหอมแล้วก็จะเอาปลาลงเด้อพี่น้องเดี๋ยว นี่คือเทปลาลงกัน หนึ่งแบบโบราณบ้านเฮา บ่ได้ตำบักพริกใส่โอ้ย
กำลังสร้างหม้อไว้
ยามนั้นจังสิเอาผักลงเด้อพี่น้อง นี่ตู้ข้างหม้อไว้ให้แม่น้องไผ มาขะลง
เอาปลาข้างก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวผักจังสิตาม
ผักจังลงที่หลังเดี๋ยวกันเอาลงพร้อมกันมันสิเปื่อยคักโพดพี่น้อง
จ้ะ
จังตะ เบิ่งสิแกงข้าวปุ้นกับหนึ่งปลาจ้ะมื้อนี้แกงน้ำยาข้าวปุ้น
ใส่ผักบัดนี้
ไอ้มันปลาสุกแล้วเด้อจ้ะ แม่น้องไผเอาผักมีผักกะหล่ำปีมีผักกาด อยู่หน้าเฮานั่นล่ะอันผักกะหล่ำปีกับผักกาดขาวนี่ซื้อเอาเด้อพี่น้อง <laughs> ซื้อเอานำ
ซื้อเอาจ้ะ แต่ว่าพ่อใหญ่กำลังปลูกอยู่เดะผักกาดห่อ
บ่โดนก็ได้กินดอก
เอามันบ่ หลายคักโพดติ <laughs> ผักนี่เอา
เอาให้ผักยุบผักสุกแล้วก็สิเอาไปกินได้บัดนี้แม่ตู่กับแม่น้องไผก็สิไป
แกงข้าวปุ้นจ้ะ
แกงน้ำยาข้าวปุ้นจ้ะ
จ้าแม่น้องไผ่จ้า มาซักผ้าแล้วพี่น้อง
แม่น้องไอ้ของก็มา
อันนี้เครื่องแกงจ้ะ มีตะไคร้ข่า
น้องไผเสีย
กระชายใบมะกรูดพริกจ้ะหัวหอม เอาลงต้มกันเด้อ
เคียง ปรุงเคียงแต่งลงก่อนจ้ะน้ำเดือดคักๆแล้วจังสิเอาปลาลง
น้ำเดือด จ้า เอาตีนไก่ลง
ตีนไก่ หมูแม่ใหญ่มาออกมาถ้ากินข้าวนำพี่น้อง
เอา
แม่ใหญ่ฮะ
นั่งท่าก่อน
ตาก่อน
บ่ทันแล้ว
แม่น้องไผเอาอัน
ปลาไก่ต้น
เอาขาไก่ลง ปลาลงพร้อมถึงแม่น้องไผ มันเดือดเนาะ
ปลาคอ4 โตวพี่ อันนี้สิเอาขึ้นมาแกะตำ มื้อนี้บ่ตำจ้ะนี่
มันได้กินตอนมัน
มื้อนี้เอาเป็นตอนเลย
เนาะแม่น บัดนี้น้ำเดือดสุกเราจังเอาขึ้นปลาขึ้นมาแจะตำใส่เคียง เทศพี่น้องเนาะแม่น้องไผปลาลงแล้วกันนะ
แม่น้องไผสิเอาเครื่องไปตำจ้ะ เครื่องที่ต้มไว้แล้วพี่น้อง
ตอนไปแกะพร้อม
กับตอน2 โต มื้อนี้ตอน หลายจ้ะ
กดโอ้พี่น้อง แม่น้องไผตำเคียงกันเด้อ แม่น้องไผตำเคียง
ตำละเอียดแล้วจ้ะ
ปลาใส่
วันนี้สิตำปลา
เอ้ยสีนปลามางามเป็นปลาคอเมื่อวานนี่ล่ะ ปลา300นั่นล่ะจ้า
มันเป็นตอนกับนี่เด้อพี่น้องอยู่ในหม้อ
แม่น้องไผตำจังเอาไปลงหม้อนำกันเด้ออันนี้ สุกขึ้น เปียกไก่ ใส่ที่หลังจ้ะ แหลกไปใส่ต่อแม่น้องไผ
วันนี้หนาวหนาวพี่น้องเพิ่งลม กวนแต่บัด นางปิดหม้อแล้วพี่น้อง
ล้างโคกใส่
ล้างครกจักหน่อย น้ำเฮาคือเหลือหน่อยต้มโดด
น้ำแดงตรงๆมาเติม
เลยสิได้เติมน้ำอีกจักหน่อยล่ะ
อีกจักหน่อยก็ได้จ้ะ เติมอีกจักหน่อย เทใส่ เทใส่ เดี๋ยวมันฟดกันเด้อพี่น้องจึงมากินนำกัน แม่น้องไผ่ที่ปรุงปลาแดกเด้อจ้ะ
ใส่ปลาแดกจ้ะ
อันมันอยากแดด จักหน่อยเหลี่ยมตาจักหน่อยเด้อเพราะว่า มันหนาวก็เลยดังไฟอัน ตากแดดจ้ะ
บ่ฮ้อนดอกพี่น้องพอนอุ่นนี่ล่ะ
พออุ่นอุ่นขึ้นแล้วล่ะมีแสงแดดแล้ว
ใส่ปลาแดกกันจ้ะ
ใส่น้ำปลาแดกใส่เคียงปรุงเคียงแต่งแล้วก็จัง
จังสิได้ซิมล่ะพี่น้องใส่ให้มันแซ่บจ้ะ ผงนัวจ้ะ หม้อใหญ่เราก็ใส่หลาย เกลือนำจ้ะ ปลา เดี๋ยวเอาเลือดไก่ลงกัน
กำลังกดโอ้พี่น้อง
ชิ้นนี่ถ้าใส่ เฮาสิปรุงพุ่นล่ะ เดี๋ยวจั่งถ้าเบิ่งเด้อถ้าชิมเด้อพี่น้อง ใส่ลูกชิ้นเด้อพี่น้อง เฮ็ดตะพอบ่าวปุ้ยว่า
กดโอ้ย
บ่าวปุ้ยก็สิได้มากินนำบ่บุมื้อนี้
หอมห่วยๆอยู่ วัยรุ่นไปธุระอยู่พี่น้องบ่ทันกลับมา เฮ็ดแนวกินถ่าลาบ
หอมลงไปจ้ะ
พี่น้องเห็นบ่
หอมลงแล้วบัดนี้ก็สิซิมแล้วบัดนี้
โคตรว่าหอมห่วยๆมากินนำกันเด้ออยู่กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนา
ซิมกันเด้อจ้ะ
แกงน้ำยาปลา ปลากอ เป็นไง
ปลามาใหม่ๆปลาแดกอีกจักหน่อยกัน
แซ่บไป เอาเติม
ต้องเอาสีนัวๆจักหน่อยเพราะว่าเรา สิใส่ข้าวปุ้นอีก
หอมบ่น้อพี่น้องเอ้ย
อ่ะพอแล้ว
แม่น้องไผ่สิปรุงแล้วเด้อพี่น้อง
อ่ะปรุงก่อนพี่น้องถ้าทีมงานก่อน
ไป วัยรุ่นกำลังมาจ้ะ
สวัสดีครับไปรุ่นครับพาไปหาเบิ้งสาครับ
ได้บ่ละมานบ่
เบิ้ง ก็พอได้อยู่ หมู่ไปเบิ้งสิไว้
สวัสดีครับผม วันนี้ภาพ
ได้กิน
แกงข้าวปุ้นกับอัน
โอ้
หนึ่งปลาเด้
โหพอดีล่ะครับกำลังหิวพอดีปะ
ภรรยาสุดสวยขอยไปทางใดฮะ
อัน
สวยๆ
ภรรยาสวยๆอยู่ในบ้านอยู่ว่าคุย
ตามหาตัวกัน
แจ่วหนึ่งปลา อันนี้มีตอนเด้อพี่น้อง
โอ้ ไปหาปลาหมานกับพ่อได้อยู่ได้กิน
แม่น้องไฟเฮ็ดตอนพร้อม
ใส่ตอนพร้อมแล้วยังได้กินกับข้าวแซ่บ
จ้ะ
แม่นว่าเฮ็ดหยังทางพุ่น
แจ่วกินกับหนึ่งปลา
โอ้ตั้งหนึ่งปลาตั้งน้ำยาข้าวปุ้น
จ้ะ
โอ้ บาท่าใส่หอดบาท่าไก่ เด้อพี่น้องแฟนครับสุหมองสุบ้านแล้วครับกินของง่ายนำกันตอนเช้านี่พอรุ่นกับเบาปุ๋ยพากันไปหา เบิ่งสาเบิ่งสางสาได้เป็นตาได้สาก่อนก็เลยพากันไปเลาะเบิ่ง ลังหมองกับน้ำหลายหลาย
ตาได้ละเป็นตาได้สาก้อนโม
ก็ไว้นี่ละเดี๋ยวสิ น่าจะเป็น
มีหญ้าบ่ล่ะลุงรุ่น
สา 1,500นี่ละ
หญ้ามีบ่ล่ะ
ยาหลายบ่
หญ้าก็มีแหน่อยู่ก็บ่ปานใดแต่ว่าสา1,500นี่บ่มี
มีหญ้า
หมู่1,800นี่หญ้าหลายกับ 500 กับ3,800นี่3,850นี่
ไอ้แน่ มักแบบนี้ล่ะพี่น้อง
น้ำมันไหลอยู่ เอาเลยจังติดตามกันเด้อพี่น้องแฟนคลับสุหมองสุบอนบางเที่ยบางที่ก็ ที่ว่าสิไป เก็บปลามาแล้วว่าสิพาพี่พาน้องไป สาปลาเลยพอดีมันต่างคนต่างมีภารกิจหลายอันหลายแนวมื้อนี้บ่พร้อม มื้อนั้นบ่พร้อมก็เลยต้องย้ายเป็นมือใหม่ครับ
เอาไว้มือรุ่นพี่น้องมือรุ่น
ติดตาม
มาเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันหลายผู้หลายคนครับมื้อนี้ พอตาไม่ย้ายเพิ่นก็มากินข้าวง่ายนำกัน
มันยังไงมันกินข้าว
เบาปุ๋ยก็แม่วัดศิลไปธุระก็เลยบ่ได้มากินน้ำ
แม่ไปถ่ายอยู่จ้ะ
แต่ไปถ่ายอยู่ติ เดี๋ยวมากินแซ่บๆกันมื้อนี้ก็มี
ปลาด้วน
หมกปลาไหลครับนี่หมกปลาไหลก็มี
ปลาไหลแก้วกระแทก
หนึ่งปลา
หนึ่งปลาข้าวใหญ่ น้ำยาข้าวปุ่นร่วมมิตรบ่ว่าจะเป็นบาท่าไก่เตั้งปลา
ไปแนวคัก
แซ่บๆกันกินง่ายกันเด้อพี่น้องแฟนคลับสมองสุวัสดิ์แล้วครับ
มาเด้อพี่น้อง
เขาหลายคน แบบคัก
แกงข้าวปุ้นหนึ่งปลา
เอาซ่อน โอเควันเย็นนวลบ่ทันมีซ่อนเนาะ อันนี้เงา ซ่อนกระบวง
แม่หลายแนวไปแซ่บ
เกี่ยวมั้ง
ปลาเหยียบพอดีป่ะ
อันจิ้มอยู่ นัวอยู่
อันเอามาของกรอบ ก้อนเอะจาน
มันได้สิไปตายอีกแล้ว
จังว่ากันแม่นนั่นก็สิไปไวๆนี่ล่ะ เดี๋ยวสิบอกมือเพิ่นไปหาเที่ยภารกิจมาอีก บ่ได้ว่าตัวหมู่ผีตัวน้องบ่ได้ว่า เดี๋ยว
ที่แรกว่าสิไปมื้อนี้ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปรุ่น
สิบ่โดนมือดอก แม่น
มาคุยกับติดธุระด่วนพี่น้อง
แต่ว่าสาว หมู่สายใหญ่ๆ
แม่มากิน
ก็หลายสายอยู่ แต่ว่าอยากไปสาทางปลาไหลแต่ว่ามันน้ำไหล
ทางลง
นั่น
ว่าสิพาไปจมปลาไหลก่อน
จังว่าอยู่ อันนี้ก็ดวงปลาไหลคักๆเด้บ่อนไปไว้ บ่อนซื้อไว้
มองอะไรอ่ะ
อยู่หนองโคกนี่ ไกลอยู่บ่ได้ไปไกล ไกลอยู่บ่ได้ไกลซั่นดอก
ไปกันยากของบ้านพี่น้อง <laughs> หลงกันออก บ่ไกลแต่ว่าหังหลงกัน
น้องไปแก่ ไปเบิด
หากันอ้อมไปอ้อมมาจะไปกลับมาตั้งหลักบ้านมาปุ๋ย
ลงบัตร
หลงบ้าน หลงกัน น้ำบอกทีบอยู่
เพิ่นคือหัวตีก่อนโมเด้อเพิ่นตีดีตีดีก่อนโม
กวาดหาไปกับว่าพ่อ
น้ำหนาจนได้ติ
กลับมาตั้งหลักบ้านก่อน
มาโทรหากัน ถือโทรศัพท์ ไปน้ำบ้านปันได้กระโหลกบ้าน ไปถือยั่วหาหมู่บ่พอ
ข้างบ้านเพิ่นเป็นมนลอกตอกแตกนะ ยังเที่ยวไปก็ยังงงอยู่
ฝากกันจั่งซี้ก็มีหนทางเนาะ ทางไหล
หมกปลาไหลก็แซ่บอย่างนี้เนาะ
มีแต่แนวแซ่บๆเนาะ เด้อพี่น้อง หม่องซุบ่อนล่ะ มากินข้าวปุ้นมากินปลานำเด้อ
มาเด้อมิสเตอร์ค่ะกินหมกปลาไหล
<laughs>
พูดมันว่ากินปลาไหลเป็น
ถ้ามักก็ไป
ยังงงอยู่ว่า ฝรั่งนี่คือกินหมกปลาไหลเป็นหรือกินปลาไหลเป็นหรือ
มันแซ่บมันกินไปตัวเนาะ
มันก็แซ่บอีหลีเลย
เป็นแนวแซ่บพี่น้อง แซ่บก็ปลาสุแนวจ้ะ อะไร จับปลาเมื่อยๆมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มันยังเดี๋ยวนี้นุ่งยังกาแฟ มาดมสูดๆพอไป ธุระมา บ่ได้ซื้อขนมมาฝากดอกกาแฟมื้อนี้
นั่งลง
แซ่บแนวเนาะ
นี่ลองมึงเด้อ เอา ได้เล่าเลยเพื่อใส่หน่อยจู่จะมันไง
มันได้หน่อย ยับกันมาเด็
กินไป กินไปเรื่อยๆกินฟังไปนั่นไปเรื่อยๆเนี่ย
นั่งลง
เอามีข้างห้อง
มาบ้ง นั่งลงนั่น เดี๋ยวจะให้
เจ้าสวยหน่อยพวกเลย
จำบ่ถนัด
จำที่ยากมันเลย สิคุยก็ไม่ได้คุยแม่นคุยกับข้าลม
แม่นบักทั่วนี่โกหาดาวบ่ปอดนี่ปอด
ช่วงพอ
หลังคอก
วันนี้หน่วยโล
มันมีหลายสูตรตัว
เดี๋ยวไปซื้อตัวอื่นซื้อขนมคอก
ไปกินคือว่าพันยังก่อน
โกหาดาว
เคยกินกลัวหาดาว มันเป็นขนมคอก เป็นหน่วยเก็บมันแล้วก็เป็นขึ้นมาเรื่อยๆ
ลมหนาววิววิวเหมือนเจ้าเลย โอ้หนึ่งปลาข้อกับแจกเมตรตัว
ย่องว่าไป
อืม
มา อย่าไปคน
มันเฮาผู้ใดเหรอ
เม
อืม
รถไถ
ไม่กินหนึ่งปลากับเจียวกับว่ามันแซ่บครับเจ้าไม่กินปลาไหลยังแตกจังครับ
เลยกินอย่างแน่ไม่ต้องแน่แซ่บ กินหน่อยนึงก็ต้องมากินหน่อยนึงแล้วค่ะ
เจ้าลาไปอั่นหมู่ เมนูไผ่กับเมนูไผ่
ซึ่งแม่แมว ไหนนอนนอนลุกไปก็ขึ้นที่นั่ง
นอนปันทุบเลยเตียนไปหาปลากันมา
นอนลุกกับขึ้น อะไรข้างนอก อันเมื่อเด็กไปเมื่อเด็กก็นอนว่าหลับ ต่อแต่ปลา
เดี๋ยวจะพาไปอยู่
คอยไปน้ำเลยเด้อไปยังเพิ่น คอยก็อยากไปอยู่
มันบ่มีผู้ใดเฝ้ากาแฟ ผู้บ่าวทั้งหลาย
ปลาไหลมาหา
แม่น
เบา
เรียนไปน้ำผู้เบา
วันเสาร์ยัง
เอาไปน้ำ
ไปเจ้าต้องไป ไปต้อง
อยู่กับน้องไผ่ก็อยู่กับน้องแน็ก
พักมันเก็บ พักมัน
มาผักนะ
โอ้
เอาผักไปต่อยนะ
พักไปน้ำเย็นนู่น
จานมาเนาะ
ผักหวานดีนางลงอีหลายนางลงลูก ไปใส่มา
เดี๋ยว
ใส่กรงไว้อย่างดีบอกผู้บ่าวว่าถอดสลักไม้ออกให้แม่กาแฟแม่ โอ้ยเงินไหล โอ้ยโอ้ย
มันขาบเด้เนาะแต่ว่าบ่
เฮ็ดไว้อย่างดีธรรมดากันแม่นใส่กุญแจล่ะก็เลยว่ามันบ่เป็นหยังตี้วะ
มันล็อกกุญแจมัน
เอาไม้ไงคัดไว้ คัดกวนเพชรลูกกวนไว้ บอกผู้บ่าวถอดไม้สลักให้แม่ ไปน้ำผู้บ่าวอาลาดโอ้ยพอ บัดนี้ใส่กุญแจเลยบัดนี้ จึงอยู่
อยู่ในช่วงนี้
ธรรมดามันหรอว่ามันมา ตัวเถอะก็เก่งโพดเว้ยผู้บ่าวเพิ่นก็ได้
อันนั้นเป็นโดดหน้าต่างเนาะ
เลี้ยงทางเด่นนี่เนาะ
แม่น
มันนี่หน้าต่างมันโดดหน้าต่างเนาะ
แม่นธรรมดาเป็นซั่นล่ะ หมกพื้นกัน
นั่งอยู่ข้างนอกไปเร็วเดี๋ยวเข้ามา
ตามอีนิดเดี๋ยวเอาขึ้นมา
แซ่บคักเด้พี่น้อง
เดี๋ยวขอบคุณแฟนครับสมองสมบัตินะครับที่ติดตามที่ชมอิสานบ้านดงน้อยครับ คลิปนี้เช้านี้วัยรุ่นพร้อม ทีมงานพร้อมพ่อตาแม่ยายครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าอยู่ดีมีแรง